น้ำท่วมแม่สายอีกระลอกนะคะ ศปช.ส่วนกลาง ส่วนหน้าย้ำทุกหน่วยงานตรึงกำลังรับมือฝนทิ้งทวนทางบนตอนของประเทศค่ะ โอนเงินเยียวยาแล้วเกือบ 10,000 ครัวเรือนค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยดินโคลนถล่มหรือศปช.และศปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าในที่ประชุมศปช.ได้รับทราบรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขณะนี้ได้มีประกาศแจ้งเตือนสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดได้รับผลกระทบได้แก่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์
โดยมีรายงานการเกิดฝนตกหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ครับพบว่าระดับน้ำปิงที่สถานี P1 นะครับสะพานนวรัตน์เพิ่มสูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์ระดับวิกฤต เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปลี่ยนสัญญาณแจ้งเตือนนะครับเป็นธงแดงแล้วก็ไฟแดงในบริเวณจุดที่ตลิ่งมีระดับต่ำและก็ตลิ่งมีความอ่อนตัว โดยระดับน้ำนะครับยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะเพิ่มสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ4เมตร95เซนติเมตรขอให้ชาวเชียงใหม่ที่อยู่ริมแม่น้ำปิงครับตรวจสอบระดับน้ำตลิ่งให้ดี หากระดับตลิ่งต่ำกว่า 4 เมตร ให้เตรียมความพร้อมยกของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย ซึ่งได้สั่งการนะครับให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเนี่ยเตรียมความพร้อมเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับ